เอาวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องดราม่าของเพชรจ้า ที่ไปถ่ายคลิปเปิดเผยข้อมูลของลิซ่าแบล็คพิงค์ที่ไปซื้อบ้านอยู่ที่นั่นทำให้หลายคนไม่โอเคกันหนักมาก เขารู้สึกว่ามันไม่เหมาะสม แล้วก็ไปทำลายความเป็นส่วนตัวของลิซ่าดีเจเนี่ยเพชรจ้าเป็นพิธีกรชื่อดัง แล้วก็มีช่อง YouTube ของตัวเอง มีผู้ติดตามถึง1,700,000 คน โดยในช่อง YouTube ของเขาเนี่ยจะทำเกี่ยวกับการไปสัมภาษณ์คนนั้นคนนี้แล้วก็ไลฟ์สไตล์ของตัวเอง แต่ประเด็นน่ะมันมาเกิดจากคลิปล่าสุดที่เพชรจ้าเพิ่งลงไป โดยในคลิปนี้คุณเพชรจ้าได้ไปเปิดบ้านของ DJ PK ซึ่งเป็นพิธีกรระดับ top ๆของประเทศไทย เคยเป็นกิ๊กกับคุณกะละแมด้วย ซึ่งหมู่บ้านที่คุณ PK อยู่เนี่ยมันหรูหราหมาเห่าแพงมากๆ ราคาหลังหนึ่งเนี่ยหลายสิบล้าน บางหลังเนี่ยถึง100 ล้านเชียว เริ่มต้นคลิปเนี่ยดีเจพีเคก็พูดว่าโอ้โห หมู่บ้านเนี่ยนะเขาเนี่ยเป็นคนที่ 5 เลยที่เข้ามาซื้อเมื่อ 16 ปีก่อนนั่นแหละ แล้วก็มีดาราคนดังไฮโซเซเลบต่างๆทยอยเข้ามาซื้อหมู่บ้านนี้กันมากมายหลากหลาย อย่างเช่น คุณโจอี้บอย คุณพาราดอนศรีชาพันธ์ แล้วที่สำคัญลิซ่าก็มาซื้อบ้านอยู่ที่นี่ด้วยดีเจพีเคเป็นคนพาแม่ของลิซ่าไปดูเองเลย ซึ่งคุณลิซ่าเนี่ยหลายคนอาจจะไม่รู้จักเอ้ยรู้จักอยู่แล้ว เอาแนะนำให้รู้จักกันสักหน่อยเธอเป็นคนไทยที่ไปเป็นศิลปินโด่งดังอยู่ที่เกาหลีใต้ แล้วก็เป็นคนดังระดับโลกที่มีคนติดตามใน IG ถึง 100 ล้านคน แล้วก็เพลงของเธอแต่ละเพลงเนี่ยโอ้โหมีคนยอดวิวเนี่ยเป็นพันล้าน ซึ่งได้มีการพูดว่าลิซ่าเนี่ยก็เคยถ่ายรูปเนี่ยมีมุมติดของหมู่บ้านเนี่ยติดไปในภาพถ่ายด้วย ซึ่งในคลิปอะเสือกมีทางเข้า footage เนี่ยของหมู่บ้านนั้นไว้ด้วย จริง ๆ แล้วเนี่ยมึงน่าจะบอกว่าเป็น footage ทางเข้าหมู่บ้านของ PK ซะก็หมดเรื่อง แล้วก็ในคลิปเนี่ยก็พูดถึงรถของ DJ PK ไปเรื่อยๆ DJ PK เขาเป็นคนรวยแล้วชอบรถสปอร์ตก็มีรถหลายคัน ซึ่งก่อนจะจบคลิปเนี่ย DJ PK เนี่ยก็พา DJ เพชรจ้าเนี่ยขับรถไปทัวร์เรียกว่ารอบหมู่บ้านเลย โดยผ่านบ้านคนดังต่างๆ แล้วก็แนะนำด้วยนะเรียกว่ารีวิวกันเลย หลังนี้ของเจ้าอี้บอย หลังนี้ของพลาดอนหลังนี้ของคนนั้นคนนี้ แล้วยังไม่พอยังมีคุณซีคุณตัน โอ้โห คนรวยทั้งนั้น แล้วก็มาถึงคลายแม็กของคลิปดีเจเพชรจ้าบอกว่าเราจะเป็นรายการแรกของโลกจะพามาเปิดบ้านของลิซ่าไอ้ยา แต่ดีเจพีเคก็ทำท่าเหมือนกับห้าม แต่เตรียมกันมาก่อนแล้วหรือเปล่าว่าพามาแน่นอน แต่ดีเจพีเคเขาก็พูดออกมาตรงๆเฮ้ยอย่าไปยุ่งกับเขาอย่าไปยุ่งกับเขาไปที่อื่น ซึ่งเขาก็คงจะตั้งใจที่ว่าบอกอย่าไปยุ่งจริงๆนะแต่ดีเจเพชรจ้าเนี่ยก็ดึงดันมาอันเป็นรายการแรกของโลกก็ต้องทำให้ได้ เรียกว่าบอกว่าพาไปดูตู้ไฟของหมู่บ้าน แล้วก็ตรงนี้นะเป็นรั้วของคุณลิซ่า อันนี้ข้างในนั้นเป็นต้นไม้ของบ้านคุณลิซ่าดีเจพีเคก็ออกตัวเลยลิซ่าถ้าดูอยู่เนี่ยพี่ขอโทษด้วยนะไอ้เพชรจ้าเนี่ยมันดื้อซึ่งดีเจเพชรจ้าก็พามาปุ๊บมาดูที่ดินตรงนั้นโอ้โหที่ดินตรงนั้นจากราคาไม่เท่าไหร่มันขึ้นเป็น100 ล้านนะหลังจากลิซ่ามาอยู่ดีเจเพชรจ้าก็บอกว่าวันนี้พามาได้ดูแค่รั้วแค่บ้านของลิซ่านะครับไอ้ดีเจพีเคก็เลยตัดพ้อทั้งหมดทั้งรายการเนี่ยพี่ไม่สำคัญเลยใช่ไหมไอ้เจ้าเพชรจ้าก็บอกว่าสำคัญแต่เรื่องของลิซ่าเนี่ยสำคัญกว่า แล้วก็ปิดท้ายด้วยบอกว่าอ๋อเนี่ยเป็นแค่ที่เปล่าของลิซ่าที่มาซื้อทิ้งไว้ แต่แค่ที่เปล่าเนี่ยของรู้เป็นของลิซ่าเนี่ยก็รู้สึกว่าอิ่มอกอิ่มใจเพชรจ้าก็บอกว่าโอ้วันนี้สนุกมากเลยได้มาดูบ้านของ PK เรื่องราวของ PK แต่ที่สำคัญกว่าก็คือได้มาดูบ้านของลิซ่าซึ่งหลังจากคลิปนี้ได้ on air ไปก็มีหลายคนรู้สึกว่าไม่พอใจมากๆแล้วก็มองว่าดีเจเพชรจ้าเนี่ยละเมิดความเป็นส่วนตัวของลิซ่ามากๆซึ่งลิซ่าเองเนี่ยเขายังไม่เคยบอกเลยว่าเขาอะมาซื้อที่ตรงนี้เอาไว้แสดงว่าเขาอะไม่ได้มีเจตนาที่จะเปิดเผยแถมในคลิปของดีเจเพชรจ้าเนี่ยยังมีไปดู footage ทางเข้าของหมู่บ้านนั้นอีกต่างหากซึ่งการกระทำของดีเจเพชรจ้าเนี่ยมันจะทำให้คนที่ไม่หวังดีพวกแฟนคลับที่แบบอยากจะมีอะไรพิเศษไม่เป็นผลร้ายต่อลิซ่าเนี่ยไปบุกรุกเขาสร้างความไม่สบายใจให้กับลิซ่าได้ก็มีหลายคนนะตัดคลิปของเพชรจ้าเนี่ยไปลงในแพลตฟอร์มต่างๆทั้ง TikTok ทั้งใน X อะไรด้วยโดยบอกว่าคุณเพชรจ้าทำอย่างนี้ทำไมวะไปพาดพิงลิซ่าเพื่ออะไรหิวแสงเหรอลิซ่าเป็นคนดังระดับโลกขนาดเนี้ยควรเห็นความเห็นควรเห็นถึงความปลอดภัยของเขาด้วยไม่รู้ว่าออกมาพูดแบบนี้ได้ขออนุญาตเขาหรือยังซึ่งก็คงยังแหละเกิดว่ายังเนี่ยมันจะเป็นการละเมิดความเป็นส่วนตัวของเขาหรือเปล่าซึ่งมันดูไม่มีมารยาทเอาซะเลยถ้าเกิดคนที่มันคลั่งลิซ่ามากๆเนี่ยทั้งมีแบบไปสร้างความกังวลใจและที่สำคัญแม่งเอ้ยคลั่งแล้วแม่งเสือกมีตังค์จะไปซื้อที่ติดๆอีกเพื่อจะละเมิดความเป็นส่วนตัวของลิซ่าอันตรายซึ่งไม่ต้องพูดถึงว่าเป็นบ้านของลิซ่านะเป็นพื้นที่ของบ้านใครก็แล้วแต่ถ้าไม่ได้ขออนุญาตเขาเขาไม่ได้อนุญาตเนี่ยมันก็ไม่โอเคอยู่ดีซึ่งเป็นคนดังแบบลิซ่าเนี่ยก็เคยโดนขู่ฆ่ามาแล้วด้วยเห็นในข่าวบอกว่าตอนช่วงที่จะเปิดตัวอัลบั้มใหม่มันก็มีคนที่มันอยากดังบอกว่าเอ้ยระวังตัวให้ดีนะเตรียมอาวุธเอาไว้เรียบร้อยแล้วแถมมีการโพสต์ภาพเกี่ยวกับความน่ากลัวเกี่ยวกับโลงศพเนี่ยให้ดูน่ากลัวอีกต่างหากซึ่งตอนนั้นน่ะแฟนคลับทั่วโลกเนี่ยก็กังวลใจกันมากมายเรียกว่าเป็นห่วงกันแบบมาแบบจริงจังมากเลยเป็นขนาดว่าติดแฮชแท็ก Protect Lisa ซึ่งก็เป็นธรรมดาบรรดาแฟนคลับก็หวังดีอยากจะให้ทางต้นสังกัดมาดูแลลิซ่าเนี่ยให้ดีให้มากกว่านี้เพราะว่ามีหลายคนเนี่ยถูกทำร้ายถูกอะไรหลายอย่างซึ่งบางคนก็บอกว่าเฮ้ยไอ้บรรดาความเป็นห่วงเป็นใยมากเกินไปหรือเปล่าวะในคลิปเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเลยมันมีแค่เหมือนกับเป็นป่าเป็นที่ดินน่ะซึ่งก็ไม่รู้ไอ้ดีเจเพชรจ้าเนี่ยไปถ่ายตรงไหนแล้วก็โม้หรือเปล่าแต่มันมีสถานที่จริงมีการอ้างอิงถึงจริงแต่มันก็ดูภาพแล้วก็ไม่เท่าไหร่บางคนบอกว่าเฮ้ยบางทีเนี่ยถ่ายติดบ้านคนดังเนี่ยเยอะกว่านี้ก็ยังเฉยๆของลิซ่าเนี่ยเขาไม่ได้ถ่ายบ้านเลยนะแค่แวบๆผ่านๆส่วนใหญ่จะเป็นอยู่ในป่าเป็นป่าที่อื่นหรือเปล่ายังไม่รู้เลยอีกอย่างนึงเนี่ยหมู่บ้านแพงๆแบบเนี้ยมันก็ต้องมีการรักษาความปลอดภัยอย่างดีมันจะให้ใครเข้าไปง่ายๆไม่ใช่ได้หรอกซึ่งหลายคนก็ชื่นชมคุณพีเคนะก็พยายามห้ามแล้วนะแต่ดีเจเพชรจ้าเนี่ยก็รู้สึกจะดื้อพยายามอยากจะอวดหลังจากมีกระแสต่อว่ากันไปต่างๆนานาดีเจเพชรจ้าเขาก็ออกมาขอโทษในรายการทัวร์มาลงซึ่งรายการนี้แกก็เป็นพิธีกรเองด้วยแกเล่าให้ฟังว่าแก ก็เป็นแฟนคลับของแบล็คพิงค์อ่ะอยู่แล้ว เรียกว่าตามรอยของลิซ่าเนี่ยไปเจอร้านกาแฟไปเจอร้านลูกชิ้นที่ได้ข่าวว่าลิซ่าเคยมากินมาอะไรมันก็รู้สึกว่าตื่นเต้น รู้สึกว่าอยากจะบอกให้คนอื่นเขารู้ว่าเอ้ยฉันก็มาตรงนี้เหมือนกันอยากจะอวด ซึ่งเป็นธรรมเนียมของคนที่ผิดพลาดขอโทษต่อไปนี้จะไม่ถ่ายอะไรอีกแล้ว ขออภัยถ้าทำอะไรไม่ถูกใจ FC ด้วยครับ ต้องใช้วิจารณญาณอีกมากมายเลยในอนาคต ซึ่งคุณซานิที่เป็นพิธีกรร่วมกันซานิก็บอกว่าเธอเองเนี่ยก็อยู่ในหมู่บ้านนั้นเหมือนกัน ใครที่กำลังห่วงน้องอยู่เนี่ยสบายใจได้ มันปลอดภัยมาก มัน safety มากจริงๆ ไอ้พวกซาแซงอ่ะเข้าไปไม่ได้ง่ายๆ ซึ่งดีเจเพชรจ้าเนี่ยก็ได้ไปพูดเรื่องนี้ตอนที่เขาไปออกในงานอีเวนต์ต่างๆ ต้นเหตุอ่ะมันมาจากมีน้องคนนึงอ่ะเอาคลิปบางส่วนของเขาเนี่ยไปลงอยู่ใน Twitter หรือ X เพราะว่าแบบว่าเห็นที่ของน้องลิซ่าเนี่ยเป็นร้อยล้านเลยภูมิใจ เรียกว่าภูมิใจแทนลิซ่าก็เลย save ที่ตรงนั้นอ่ะออกไปแล้วก็บอกว่าโอ้พี่ลิซ่านี่นะประสบความสำเร็จต่างๆ แต่มันก็มีคนที่เห็นต่างเข้ามาต่อว่าตัวในน้องคนนั้นอ่ะเห็นมีคนต่อว่าดีเจเพชรจ้าเยอะเนี่ยก็กลัวจะมีดราม่าเนี่ยมากกว่านี้ แล้วก็ลบคลิปในทวิตเตอร์ไป แล้วก็ทักมาบอกดีเจเพชรจ้าซึ่งดีเจเพชรจ้าก็บอกว่าพูดถึงความสมควรหรือไม่สมควรเนี่ยถ้าเป็นตัวบ้านอะไรเลยเนี่ยมันก็ไม่สมควร แต่นี่มันไม่ใช่มันเป็นแค่ที่ ซึ่งที่ดินเนี่ยมันอาจจะเป็นที่ดินที่น้องเขาซื้อไว้หลายผืนเขาอาจจะไม่ได้มาอยู่ก็ได้ เพียงแต่ว่าเห็นว่าเป็นที่ดินของลิซ่าที่มันอยู่ใกล้ๆบ้านพีเคก็เท่านั้นเอง เอาจริงๆ จะบอกว่าดราม่าหรือเปล่าเนี่ยไปดูคลิปก่อนยอดวิวจะได้เพิ่มขึ้นไม่ใช่ แต่ในนั้นก็บอกเลยว่ามันเป็นแค่ที่ดิน มันดูก็เหมือนกับป่าล้างๆที่นึงมันไม่ใช่บ้าน ที่บอกว่าจะกลัวว่าซาแซงจะไปบุกรุกเนี่ยไอคนที่ต่อว่าเนี่ยได้ดูคลิปจริง ๆ หรือเปล่า แค่รู้สึกแล้วก็นึกกันเอาเอง <laughs> มันเป็นธรรมชาติของติ่งที่เจออะไรแบบเนี้ยแล้วก็ตื่นเต้นแห่กันมาลุม ซึ่งถ้ามันไม่โอเคแกก็พร้อมที่จะปรับปรุง แต่ก่อนที่จะด่าเนี่ยไปดูคลิปก่อนยอดวิวจะได้เพิ่ม ซึ่งนักกฎหมายก็ออกมาพูดเลยว่าเรื่องนี้นะถ้าจะบอกว่ารบกวนความเป็นส่วนตัวเนี่ยมันจะต้องมีบ้านแล้วก็ไปถ่ายว่าลิซ่าอยู่ในบ้านอะไรอย่างนี้ ซึ่งอันนี้มันไม่ใช่ไงจะเป็นส่วนตัวตรงไหน มันเป็นส่วนที่ไม่ใช่ส่วนตัว ซึ่งเอาตามภาษากฎหมายเนี่ยเป็นแค่ที่ดินเนี่ยมันไม่รบกวนใครแน่นอน แต่ถ้าแฟนคลับไม่ชอบเนี่ยแกก็ขอโทษ ซึ่งดีเจเพชรจ้าบอกว่ากว่าจะออกมาเป็นคลิปออกมาได้เนี่ยมันมีทั้งดีมีทั้ง produce มีทั้งอะไรการตรวจสอบ ซึ่งดูไปแล้วมันไม่ได้ผิดอะไรเลย เพราะว่าเนื้อหามันอยู่ที่ดีเจพีเคเนี่ยแทบจะทั้งหมดมีอยู่ไม่กี่นาทีที่พูดพาดพิงถึงบ้านลิซ่านิดเดียวจริงๆ คือทุกอย่างเนี่ยได้ผ่านการตรวจสอบอะไรมาเรียบร้อยอยู่แล้ว แต่บังเอิญเนี่ยน้องเนี่ยเขาเป็นผู้ที่มีอิทธิพลของโลก มันก็เลยเข้าใจก็เข้าใจทั้งที่ถ่ายแค่ที่ ก็เลยเป็นบทเรียนเลยดีเจเพชรจ้าบอกว่าคราวหน้าเนี่ยไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่เป็นผู้มีอิทธิพลต่อสังคมก็จะไม่ไปพูดถึงพาดพิงอีกแล้ว นอกจากเกิดการขออนุญาตกันอย่างจริงจังมาแล้ว ยังมียกตัวอย่างดีเจเพชรจ้าบอกตอนกูไปถ่ายบ้านนิกกี้เนี่ยกูบอกตั้งแต่ทางเข้าอะไรต่างๆทุกเรียกว่าทุกเวทตารางนิ้ว ไม่เห็นมีใครมาด่ามาว่าอะไรเลย สรุปแล้วมันก็คือมันอยู่ที่อิทธิพลของตัวศิลปิน ถ้าใคร ดังๆมากๆเนี่ยก็ไม่ไปแตะเลยดีกว่าซานิก็เลยแนะนำว่าให้ไปขอโทษลิซ่าอย่างเป็นทางการซึ่งดีเจเพชรจ้าบอกโอ้ไม่ทำไม่เอาดีกว่าแค่นี้ก็โดนเขาหาว่าหิวแสงแล้วเกิดไปขอโทษเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวขึ้นมาอีกโอ้จะโดนหาว่าหิวแสงหนักขึ้นมาอีกดีเจเพชรจ้าก็เลยบอกว่าอ๋อขอชื่นชมเขาในจุดไกลๆดีกว่าซึ่งจากคำสัมภาษณ์ของดีเจเพชรจ้าเนี่ยหลายคนก็รู้สึกว่ายังไม่โอเคอยู่ดีเหมือนประชดยังไงก็ไม่รู้เขาก็ต่อกันได้อีกนะบอกว่าเอาในเมื่อมาอ้างว่าเป็นแฟนคลับเนี่ยมันก็ต้องระมัดระวังความเป็นส่วนตัวของลิซ่ามากยิ่งขึ้นเอาไปได้อีกบางคนหลายคนเขาบอกว่าใครๆก็ไม่อยากจะให้ไปป่าวประกาศหรอกว่าเป็นบ้านของลิซ่าหรืออะไรแบบนี้ถ้าเกิดเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้อนุญาตถึงจะเป็นแค่ที่ดินก็เถอะคนที่อยากจะว่ามันก็ไปได้อีกก็วะซึ่งก็มีข้ออ้างต่ออีกนะบอกว่าถึงจะเป็นที่เปล่าๆเนี่ยแล้วเกิดวันไหนเขามาสร้างบ้านอยู่เนี่ยมันก็อยู่ในสายตาของไอ้พวกที่ไม่หวังดีอยู่ดีแล้ววะซึ่งก็จะว่าพวกที่เป็นห่วงมากๆเนี่ยจะว่าเขาก็ไม่ได้เพราะว่าไอ้เรื่องที่แฟนคลับจะมาทำร้ายพวกที่ไม่หวังดีอะไรต่างๆอ่ะในโลกของศิลปินน่ะเขาก็เห็นมาเยอะตัวอย่างมันก็มีแยะก็เลยเป็นห่วงเป็นใยถึงจะดูมันเกินหน้าที่ขอบเขตไปก็เถอะโดยเฉพาะไอ้ไอดอลดังๆของเกาหลีเนี่ยก็โดนลุกล้ำโดนละเมิดเยอะดาราไทยนี่ก็แยะนะศิลปินต่างๆเนี่ยโดนละเมิดโดนไปตามโดนอะไรอย่างหลายอย่างอย่างคุณบิวกิ้นกับคุณพีพีก็เคยออกมาเล่าว่าก็เคยโดนลักษณะแบบนี้เหมือนกันโดนแฟนคลับต่างชาติเนี่ยตามหนักมากถึงขนาดจองเครื่องบินเนี่ยไฟเดียวกันแล้วตามไปหลายประเทศด้วยไม่ใช่แค่ครั้งเดียวก็เป็นธรรมดาศิลปินหลายๆประเทศเจออย่างนี้แอบถ่ายรูปแอบซูมแอบโอ้หลายอย่างซึ่งคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้นะพูดยากจริงๆนะมันจะว่าเป็นโรคจิตเกือบๆแล้วแหละไปเตือนไปอธิบายไปบอกถึงกับครูเจ้าหน้าที่อะไรต่างๆมีโอกาสเมื่อไหร่มันทำอีกซึ่งบางคนเนี่ยมันปลอมตัวปลอมบัตรเรียกว่าไปถึงห้องแต่งหน้าห้องแต่งตัวของพวกเหล่าดาราศิลปินหลายคนโดนมากันเยอะซึ่งบางครั้งเนี่ยมันไปเจอพวกทำเป็นธุรกิจเลยพยายามสืบหาข้อมูลส่วนตัวของพวกศิลปินดาราแล้วก็เอามาขายไอ้พวกแฟนคลับที่แบบระดับแบบนี้ <laughs> เขามันก็ซื้อมันก็เอานะแบบเนี้ยมันเรียกว่าโรคจิตขั้นหนักแล้วแต่เสือกมีเงินก็ซื้อข้อมูลโอ้ห้ามก็ไม่ได้ด้วยแบบนี้ซึ่งบรรดาแฟนคลับต่างๆเนี่ยมันก็เรียกว่านึกถึงภาพที่ศิลปินถูกคุกคามมากๆเนี่ยก็เลยเอาเคสเนี่ยมาพูดกันซึ่งดีเจเพชรจ้าก็เป็นธรรมดาแล้วพูดถึงตรงนี้ก็ต้องยอมรับแต่เขาก็ยอมรับแบบในสไตล์ของตัวเองบางคนก็รู้สึกเอ้ยมึงประชดเปล่าวะก็เรื่องราวของเพชรจ้าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับลิซ่าเนี่ยก็มีอยู่ประมาณเท่านี้นะก็คลายเครียดจากเรื่องการเมืองไปได้บ้างใครที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับอย่างนี้ก็มาคอมเมนต์อะไรกันได้แลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็คลิปนี้ก็จบลงครับขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ